ตัดผมในอเมริการาคา เท่าไหร่ไม่รู้เพราะกูตัดกันเอง เอ้พร้อมยัง
พร้อมนี่กูมีนี่ให้มึงด้วย
อะไรครับ
box set
เฮ้ย
เอาไปตัดผมเหรอ
เออนะเอามึงก่อนเลยดีกว่า
อ๋อ จัดไป ในของกูมีอุปกรณ์กูมา
ฮะไม่ได้ตัดเยอะ
ปัตเตอร์เลียนมีประวัติ ปัตเตอร์เลียนมีประวัติ
เล่าดิ
กูไม่กล้าแล้ว
อยากฟัง
กูรอดังก่อนเลยไหมเพราะถ้าดังแล้วเล่ามันคุ้มไง อันนี้เป็น digital footprint ไปกูก็ไม่คุ้มอยู่ดีเดี๋ยวโดน
เอามึงกล้าเล่าปะล่ะมึงกล้าเล่าปะล่ะ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้เล่าเลย <laughs> คือทุกคนรู้ใช่ไหมว่าที่อเมริกาเนี่ยมันไม่มีที่ฉีดตูดมันมีที่ฉีดตูดแล้วทำไงมันก็สกปรกดิเราเลยจะแก้ไขด้วยการอะไรที่มันขัดขวาง รู <laughs> อะไรที่มันขัดขวางรูทวารอยู่เส้นขนเส้นผมอะไรเราก็ต้องเอาออกให้หมด
ขนตู้นะขนตู้
ขนตูดกูจะโกนขนตูดกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยขี้ที่ทำงานแม่งก็แสบตูดชิบหายที่ฉีดตูดไม่มีกูว่าพกอันนี้แหละปกติมันมีรองหวีคือรองหวีอันเนี้ยมันแปลกหน่อยมันไม่ใช่รองหวีที่เราเสียบเองเว้ยมันจะมีเบอร์3มันจะมีเบอร์3เบอร์6เบอร์9เบอร์12แล้วก็ขึ้นไปถึงเบอร์21แต่ถ้าเราใส่เองอ่ะมันจะมีเบอร์ 1ซึ่งปกติถ้ากูใส่อ่ะกูจะใส่เบอร์1เพื่อความปลอดภัยอยู่แล้วแต่นี่มันมีเบอร์3ไงเบอร์3มันอ่ะมันไม่ถึงขน
เออ
กูเลยเอาไอ้เหี้ยไหนๆก็มันจะต้องโกนอ่ะกูก็ถอดมันถอดได้เป็นเบอร์0กูก็ถอดแล้วก็เปิดแงดก็โกนแบบท่านี้เลยกูอยู่ที่ชักโครกกูอยู่ท่านี้เลย ปื๊ดปื๊ดแล้วใครมันจะไปมองเห็นรูตูดตัวเองมึงเคยเห็นขนตูดตัวเองเหรอทั้งชีวิต มัน
กระจกมีไหมเพื่อน
ก็ยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้
ทำไมมึงไม่ทำอย่างเงี้ยมึงไม่เอออย่างเงี้ย
มึงไม่มายืมกระจกตั้งโต๊ะที่ห้องกู
ไม่กูก็ไม่อยากเห็นของตูดของตัวเองไงกูทำใจไม่ได้ จริงๆกระจกมันก็แก้ปัญหาแต่กูไม่อยากเห็น แล้วกูก็อย่างงี้ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วกูจิตสัมผัสด้วยนะกูไม่พยายามก้มลงไปดูเลยกูอย่างเงี้ยปื๊ดใช้ความรู้สึกคำเอาคำเอา เนี่ยมันจะมีมุมตรงสามเหลี่ยมตรงเนี้ย มุมสามเหลี่ยมเนี้ยกูก็ใช้ไอ้มุมตรงเนี้ยจึ๊กเข้าไปแม่งทิ่มเข้าไปตรงหนังมึงก็รู้แล้วว่าหนังไข่อะมันบางกูไม่กล้าใช้มีดโกนเพราะกูคิดว่ากลัวมันจะบาดแล้วมันจะขาดสุดท้ายเลือดออกซิบซิบซิบก็คือง่ามไข่ตอนนี้ง่ามไข่กับง่ามตูดตรงกลางเป็นรูตอนนี้กูมี3รูแล้ว
คือมึงเสียสิ่งให้
ใช่ เอาจบแล้วเรื่องตูดกูมีเท่านี้แหละกูขายตัวเองเพื่อยอดวิวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตูดผมไม่ต้อง
ไอ้น็อตเป็นหมัน
donate ก็ได้แต่กดแชร์ให้หน่อย
ขนตูดติดอยู่ปะ
ไม่แน่นะเพราะวันนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้คือผมของผมนะครับก่อนตัดคือก่อนมาเนี่ยผมบวชมาแล้วมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอย่างในคลิปแรกที่ผมไม่มีคิ้ว อันนี้ก็คือผมให้ดูก่อนตรงนี้เป็นอย่างนี้ ตามนั้น
อ่ะกูตัดให้มึงก่อนมา
มา พร้อมเลย ขอเปิดเล็บไปก่อนเดี๋ยว
กูใช่ไหมกูใช่ไหม
มึ งต้องเป็นมึงแหละเพราะว่าในนี้มีแค่ผู้ชายคนเดียวคือมึงมากูมีเล็บกูมีเล็บกูมีเล็บมานี่มานี่ นี่เอ้ยเฮียยากไปว่ะ
โอ้โหเอ้ยโอ้โหมึงดูหมิ่นเหรอมึงบอกว่าอย่าดูหมิ่นกู
อย่ามิน
นี่กูขอลองทรงต่ำแบบนี้ได้ไหมต่ำๆแบบเนี้ย นี่อันนี้ต่ำๆแบบ low taper buzz cut อ่ะ
Low taper buzz cut
low taper เฮ้ยเฮียเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวคุยกันก่อนนี่สัตว์
เอ้า
มึงวางแผนไว้ก่อนคือแผนเนี่ยกูจะเอาข้างๆเนี่ยตรงเนี้ยออกนะที่จอนอ่ะ
ขาวเลยไหม
ไม่ขาวกูว่าเอาเบอร์3อ่ะเอาเบอร์ต่ำสุดที่มีที่กูไม่ใช้โกนตูดอ่ะ ไม่ต้องให้มันปืดไปเป็นแถบอย่างนี้นะเอาเป็นจอนออกจอนออกเสร็จหลังออกไอ้ตรงส่วนนี้บางๆนิดหน่อย
ไล่ขึ้นไป
หรือมึงวาดเอามือวาดก่อนก็ได้ว่าระดับไหน
เนี่ยกูเห็นลายมึงแล้ว เริ่มเลยไหม
เอาดิ
มันเริ่มแล้ว
ไอ้สัส เริ่มเลยไหมอ่ะเริ่มจากข้างหลังด้วย
เอ้าไอ้เหี้ยเขาเริ่มจากตรงไหนกันอ่ะไอ้กูว่า
เขาเริ่มจากข้างๆดิ
safe safe เอา9ก่อน
ก้างมันจะไม่ยาวกว่าที่กูมีเหรอ อยู่กูไหมเนี่ยมึงอยู่กับกูไหมเนี่ย
อยู่กูอยู่
เนี่ยครับทุกคนผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงมีผมแหว่งตรงนี้มันเกิดมาจากตอนมัธยมม.3 ผมยาวไปโรงเรียนหน้าโรงเรียนเนี่ยจะมีครูที่จะดักผมอยู่ถ้าเราผมยาวเนี่ยเขาจะเอามาและเรียกเข้าห้องแล้วไปปรับทัศนคติเราแล้วก็ตัดผมเราในที่สุดครูน้องนะแม่งไม่ตัดผมมันเอากรรไกรอ่ะแงบนิดเดียวแล้วมันก็ดึงออก
อือฮึ
เหมือนแม่งถอนโคนอ่ะตรงนี้มันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมฝั่งไหนนะ
ดึงลากผมเหรอ
ฝั่งไหน
นี้
เมื่อก่อนอ่ะมันเท่ากันเว้ยครูแม่งแงบแล้วแม่งดึงออกแล้วแม่งตรงนี้
แหว่งไม่งอกอีกเลยเหรอ
ไม่งอกอีกเลยตั้งแต่วันนั้นมาฉะนั้นผมก็ขอยินดีด้วยนะครับกับกฎของโรงเรียนมัธยมสมัยนี้ที่ไม่บังคับตัดผมสั้นแล้ว ไอ้โต้มึงเงียบไปปะวะกูกลัว
มึงจะเอายังไงนะ
ตั้งใจไงตั้งใจ
เฮ้ยมึงตัดไปแล้วมึงเพิ่งมาถามว่าจะเอายังไงมึงเหวอปะเนี่ย
มึงจะเอายังไงกูลืมแล้วอ่ะ
low taper low taper
Low taper
ต้องมีแป้งมาปัดปะ
มีแป้งไหม
ไม่มี
ถามทำไมอ่ะ
ไม่ อุ้ยเมื่อกี้มันอุ้ยอ่ะ อุ้ย
อุ้ยออกไปเป็นยวงเลยเนาะ
เฮ้ยแต่เรารู้สึกว่าเสียงไอโต้มันไม่ค่อยโลกนะแสดงว่ามันอาจจะ เอาอยู่
ไม่มันกำลังแก้สิ่งที่มันทำ
<laughs> เนียนอยู่
มึงเนียนเหรอเอ้ยทำไมมันออกมาเยอะฝั่งซ้ายมันออกมาเยอะกว่าฝั่งขวาวะ
ฝั่งซ้ายออกเยอะกว่าขวา
ไม่ฝั่งขวามันลงนี่
อ๋อฝั่งซ้ายลงแขน เฮ้ยหูหู
โอ้
โอ้
หูฮา หูฮาฮาฮา กูให้มึงตัดเพราะว่ากูรู้ว่ามึงจะเข้าใจคำว่ารองทรงต่ำที่สุดในประเทศนี้ไอ้เหี้ยเวลาไปบอกช่างตัดผมที่สมัยมัธยมนะบอกแม่งรองทรงต่ำทีไรแม่งรองทรงกลางรองทรงสูง ไม่เคยต่ำให้กูเลย
งั้นกูเอาถึงแค่นี้
แต่ว่ากูโตแล้วโตกูไม่ซีเรียสแล้วเพื่อนอีกเหตุผลหนึ่งที่กูจะให้มึงตัดรองทรงต่ำให้กูเพราะว่าถ้าเกิดอะไรไม่ดีขึ้นมากูจะได้ไปแก้เป็นรองทรงกลางได้ไง
อ๋อมันดีอยู่แล้วโอ
อ๋อ้กูโทษ
มันเป็นคลื่นๆอ่ะ
ฮะไม่ ทะเลหรือเปล่า AIS หรือเปล่าเป็นคลื่น
ส
เก็บ process ใช่ไหม
ใช่อะทำไมพูดงั้นอะไม่แต่โต้มาเรียนศิลปะมามันรู้เรื่องเส้น
เออ
มันรู้เรื่องเส้นเรื่องเงา
เรื่องสีแดง
เรื่องการไล่ระดับฮะ
เมมเองประจ
เออฮะแต่โต้มันเก่งเรื่องศิลปะเกรด thesis ได้เท่าไหร่นะ
เฮ้ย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 
อ๋อ
สวยเหอะ
เฮ้ย ทำไมทรงมันเมื่อกี้ใครจับมากูรู้สึกได้เลยว่าข้างหลังมันจะสวยอะ
ข้างหลังสวย
พอลลี่ทำไรนว่าน็อตจะยังไม่รู้หรอกว่ามันดูดีหรือเปล่าจนกว่าไปทำงานแล้วเพื่อนที่ทำงานถามว่าตัดผมร้านไหนมา
แล้วก็
<laughs> ไม่แล้วเพื่อนร่วมงานกูคนนึงเป็นช่างตัดผมด้วยกูจะไปถามเขาว่าเป็นยังไง
เชื่อกูดิ
ตัดกับมันอ่ะ
กูเชื่อมึงแล้วเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูนี่กูไว้
ไว้ไหน
ที่หัวกูเนี่ย
น็อตสวยยิ่งกว่าสวย
มันเหมือนได้หูใหม่อ่ะ
เก็บเนี่ย
เฮ้ยกันจรให้ด้วยว่ะ
นี่แล้วก็เปลี่ยนหัวได้ด้วยนะ
อืม
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
อะไรอะอะไรอะบอกด้วยดิ
บอกด้วย
อุ้ย
ไอ้โต๊ะอะไรอะอ๋อ <laughs> ฟินเว้ย
กูว่าสวยเว้ยน็อต
ไม่แต่ตรงนี้มันยังเป็นคลื่นอยู่อ่ะ
ตรงไหน
ไอหญิงขึ้นอะไรไม่มีทะเล
มันแหว่งแหว่งเข้าไปอันเดียวอ่ะ
แหว่งด้วยเหรอ
<laughs>
เอาขาวกว่านี้อีกไหม
ตรงนี้มันแค่แบบบุกเข้าไปอ่ะ
ไอหญิงที่เมื่อกี้ที่มึงจิ้มหนังหัวกูถึงหนังหัวเลยอะ
ไม่รู้
รู้สึกว่าถึงหนังเนี่ยถึงสมองเลยอะ อย่าโดนเดี๋ยวอย่าโดนเดี๋ยวกูคิดอะไรไม่ออกเฮีย
ไม่ถึง ก้มก้มก้ม
ใช้หวีไหม
หวีเฮียอะไรหัวกู
มันพยายามอยู่ เมื่อกี้มันอยู่ไม่ผมกับ
มึงยุ้ม
มันปกปิด
มึงซุกปัญหาไว้ใต้พรมเหรอ
สวยเฮียอย่าฟังคำคนมึงฟังคำกูดิ
ไอสัตว์เอ้ย
เหมือนม่อนชี้ชี้เลยอ่ะ
ถ้ามึงเหมือนตัดเป็นเนาะเหมือนตัดทุกวันอะ
เอากูตัดเป็น
เหมือนเปิดร้านอะท่ามึงอะ
หูยังไงนะหู
หูไว้หูไว้
ไว้
หูไว้
สวยๆไหม
ไว้สวยๆ มึงจะเล็มหูออกหน่อยนึงเหรอ
ก็ให้มันไม่แทงหูมันน่าเกลียดไง
อ๋อผมมาตัดแต่ว่าไอใบหูไว้
อ๋อไม่หูไว้
อ๋อเพิ่งรู้เนี่ยว่าใบหูไว้
โอ้ย
เฮ้ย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 จอนไม่โกนนะ เฮ้ยใช้ได้นี่หว่า กูเชื่อมั่นนะเนี่ย กูอยู่คนเดียวปะเนี่ย เหรอ
ข้างหลัง
เหรอ
ข้างหลังมันอาจจะไม่ตรงเลยนะ
กูกำลังวิเคราะห์อยู่
อ๋อ
นี่ก็ขึ้นนะ
หันตรงๆดิ อ๋อเส้นมันเอียงตรงเลย เอ้าทำไมเปิดไม่ติดอ่ะ
หืม อะไรอะไรแปลก
ฟังคัน
ๆหืม อันนี้คือมึงเปิดติดอยู่ไหม
หมดปะเนี่ย
อ๋อลืมใส่ใบมีด เบอร์2นะ
เออ เบอร์อะไรก็เอาเถอะ
อุ้ย
เฮ้ย ไอโต
ก็มึงบอกเบอร์สองอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่แก้ได้อยู่แก้ได้อยู่
อ่ะ โอเค
เอางั้นแปลว่ามันต้องขาวกว่านี้นะ ไอ้เฮียน็อตตอนแรกมันสวยอยู่กว่านี้อ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกูเชื่อใจมึง
ไอ้เชี่ยตอนแรกสวยกว่านี้อ่ะไอ้เชี่ย
อะไรมึง หลังๆกูเริ่มที่แต่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อุ๊ยเอ้ยอุ๊ย
ไอ้เชี่ยสวย
อ๋อไอ้เหี้ยสวย
น็อตแต่ตอนแรกสวยจริง
มันไม่มีค่าหรอกกูไม่เคยเห็น
มึงนะคนเดินผ่านไปผ่านมามองว่าแล้วมึงนั่งทำไมนั่งแบบ
งง แล้วตั้งกล้องอ่ะ
กูว่าสวยแล้วนะเว้ยเสร็จแล้ว
เอา มึงว่าเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ถ้ามึง final ว่าเสร็จกูก็ว่าเสร็จ
นี่
กูไม่เห็นหรอกแต่ว่ามาอธิบายมาเป็นไง
นี่ อันนี้ก็เป็นแบบเมื่อตอนแรกมันจะเป็นดำลงมาฮะ
อือหือ
ก็เฟดขึ้นแบบ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็นี่อันนี้แอบแบ่งนิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อยไม่ซีเรียส
ถ้ามองจากข้างๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมเฮ้ยมึงหันตรงเลยนี่ตรงนี้
อ่ะ เป็นไง
ตรงนี้มันจะมีแบบตัดไปตัดไปไม่เป็นหัวเท่าเดิม
เออถือว่าผ่าน
เออ
นี่ถือว่าผ่าน
ข้างหลังอ่ะกูว่าสวยเลย ข้างหลังอ่ะกูว่าสวยมาก
อือหือ เอา จบถือว่าวันนี้ใช้ได้
โอเควันนี้ก็ มาตัดผมให้ดูแล้ว
มา ต่อไหนดูดิ โอ้ย
<laughs> อะไร อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมนี้มันตีบลงอย่างเงี้ยมัน
ไหนอ่ะ ตีบอะไรวะ
ไม่ เนี่ยมันเส้นอย่างเงี้ยจื้อแล้วก็บานออกอย่างรวดเร็ว อะไรได้อยู่เอาถือว่าดีกว่าไม่ตัดแล้ววะโอเคถือ
ไม่กูแค่ กูค่อยตัดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ่ะมึง อินเสิร์ตหัวกูยัง
ยัง อันนี้สภาพก่อนตัดนะ เราคอนเซ็ปต์เดิมแล้วก็กะตัดไปเผื่อแก้อยู่แล้ว
นี่อ่ะเนี่ย
นี่
หรือไม่ก็
มีข้างๆให้ดูไหมแบบทรง
นี่นี่
45 องศาเงี้ย
นี่
ระยะ
มีดโกนใบมีดโกน
อ๋อ
ไม่เอาง่ายๆมึงเริ่มด้วยหน้าม้าก่อน
แล้วเราจะไปต่อถูก
หน้าม้าแล้วมึงก็อย่างนี้สมมุติหน้าม้ามันคืออย่างเงี้ย
อ่าฮะโอเค
ไม่แต่ไม่ใช่ mullet นะ mullet มันคือตรงใช่ไหมอันนี้คือแบบ
ไล่ระดับ
สไลด์
โค้งอ่ะเออ
เดี๋ยว
เอาตาก่อนแบบ
ไม่กู
ระดับตาก่อน
น่าจะต้องต่ำกว่าตา หลับตา ก็ต้องประมาณนี้
เฮ้ยเหี้ยกูเข้าใจความรู้สึกมึงละ
สไลด์ขึ้นไหม
น้ำตาจะไหลอ่ะ ขำอะไรวะ
ไอ้แต่กูไม่ได้ตัดสั้นเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยมึงรู้ไหมทำไมกูถึงไม่เรียนถาปัตย์
ทำไมวะ
ไอ้ซัน
สายตามึงเอียงเหรอ
ไอ้ซันเคยเล่าให้ฟังว่าเรียนถาปัตย์อ่ะมันต้องขีดเส้นตรงก่อนเป็นข้อสอบแล้วกูเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยตรงเว้ย
กูเก่งตัวสั่นเลยเนี่ย
นั่นแหละ น็อตหัวมึงก็บังกล้องหมดนะ
ขอบังก่อน
เออผมเพื่อนต้องมาก่อน
เออไอหญิงมึงพูดถูกว่ะมึงเรียงลำดับให้เป็นดีวะอันไหนแบบประโยชน์ช่องอันไหนประโยชน์เพื่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมกู
เคยเห็นคลิปแกล้งคนตัดผมไหมที่ตัดเสร็จอะไรเงี้ย
เคยเห็นอยู่
เอาเพิ่ง
เฮ้ย
เข้าปากอะ
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยก็
เฮ้ยมันน่ารักแล้วเนี่ย ดูท่าน้องดิ
เย็ดเอาจริงไหมเนี่ย
หลับตาหน่อย
เฮ้ยน่ารักเลยอ่ะเหมือนผู้หญิงอ่ะ
สั้นสั้นไปปะวะ
ไม่
ไม่แบบนี้แหละ
ของจริงสั้นกว่านี้อีก
เออของจริงสั้นกว่า
แกทำไมแกตัดหน้ามาน่ารักกว่าฉันนะ
ไม่เพราะว่า อันนี้เขาผมอยากโศกนะมันต้องเผื่อมันอยากโศกอยู่นะ
เฮ้ยรู้นี่รู้นี่ไอ้ชิดโอ
โอ้โหกูโดนมาทั้ง้ชีวิตไอ้เหี้ยตัดผมอ่ะ
เผื่อมันโค้งฮะ
เผื่อมันโค้งแล้วมันจะ
เออ
อยากขึ้นไป กูรู้แล้วทำไมคนตัดตอนไอ้โตตัดแม่งเงียบชิบหาย
อย่าสะดุ้งอย่าสะเดว
ไม่กูดึงหัวมัน
มันดึงลัง อยู่ตรงไหนบ้างแล้ววะเนี่ย
มาเอาหน้ามาพอแค่นี้พอ เอาตรงกลางออกหน่อยดีกว่าวะหรือตรงกลางมันต้องยาวกว่าวะ
ตรงกลางไหน
ตรงกลางสั้น
เอาตรงกลางสั้นเนาะ มันไม่มีกรรไกรซอยอ่ะมันต้องเงียบแล้วดึงเงียบแล้วดึงเงียบแล้วดึงโอ้ยสบายโต้
อย่างนี้แหละ
ถูกแล้วไหม
ถูกแล้ว
กูไม่รู้ <laughs> กูไม่เห็น
เมื่อกี้มันมอง
ก็มึงบอกตรงกลางสั้นน่ะ
ก็ใช่ไง
เขาจะจำกูได้ป่ะวะเนี่ยที่ทำงาน
ไม่ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูอีกรอบ
เหมือน The Rich Man Toy
เออประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
ใช่วะ
เออ
ทำไมมัน
ไหนดูดิ
เหมือนจ่ารอดวะน็อต
<laughs> ไม่ก็กูยังไม่ได้ตัดตรงอื่น
จ๋าไม่รอด
เอา layer บน layer บน layer บนเลย layer บนเอาออกเยอะหน่อยนะครับ
ไอ้เหี้ยบนอะไรวะ
เฮ้ยหน้าตาน่ารักอ่ะ
เหมือนแบบเหมือนคนชื่อแบบ ชื่ออะไรดีวะ
มารุโกะ
โอ้ย
นาโต้อะ
layer มันเยอะมากเลยว่ะ
มึงก็ไม่ต้อง layer ขนาดนั้นก็ได้เพื่อน
ไม่ layer มันก็จ่ารอดดิ
เฮ้ยรอดรอดรอด
โอ้โหคนหล่อ
เอ้ยรอ
รอ
เอาดิเออเชื่อกูเชื่อเพื่อนก
โอ้โหู
เพื่อนกูบอกหล่อก็หล่อ
สบาย
อย่าเร่งดิอย่าเร่งดิ
อ๋อโทษโทษ
ใจเสียฝีมือมันมาแล้ว
เหมือนเซียนแล้วไงความรู้สึกเหมือนเซียน แล้วกูอยากรู้ว่าพอมึงตัดมามึงจะเซ็ตไหมวะปกติชีวิตประจำวันเนี่ย
กูไม่เคยเซ็ตเลย
อ้าวแล้วมันจะเหมือนอันนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาพื้นฐานเป็นอันนี้ไปก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
กูไม่ใช่ไอ้ฟุกนะเว้ยเซ็ตไอ้เหี้ยไปร้านกาแฟก็เซ็ตผมอ่ะเหี้ยบายอ่ะ
เว้ยบ้าไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ได้วะขอดูหน่อยนะ สั้นไปวะเนาะ
ไหนเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
สั้นยังวะ
ไม่เขาสั้นจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่เอาสั้นดิไม่เอาสั้นดิเหี้ยสั้นทั้งชีวิตแล้วอ่ะเอาจริงกูชอบแบบฝั่งเนี้ย
ไม่สั้นไม่สั้น ไอ้แรกกูตัดทำไมอ่ะ
แต่เลยน่ารักโต
อ๋อ
เออเหลือเอาสั้นเท่านี้ก็ได้นะ
มาก่อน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 เดี๋ยวแสงยิ่งน้อยๆอยู่อันนี้
นั่งเป็นเด็กคืออ้าปากหวอ
หน่อเป็นยังไงวะ
อ๋อกูลืมใส่แว่น <laughs> อ๋อนี่ไงเออก็ว่าทำไมมันเห็นผมมึงไม่ค่อยชัดเป็นไงบ้างวะที่ตัดมาดูดิเอ้าเป็นงี้เหรอเนี่ย โอ้แล้วก็ไม่บอกเอา
<laughs>
ก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างจะขาดหวีก็ไม่ใช่
กูกลัวแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลัวเปลี่ยนลุคแหละ
เปลี่ยนลุคมึงมันเป็นทั้งข้อดีข้อเสียเปลี่ยนลุคอะ
จริง
เฮ้ยเฮ้ยเนียนเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยกูว่ากูเจออาชีพกูเพิ่งเรียนจบด้วยไงประเด็นอะ
อ่ะงั้นกูเล่าเรื่องตอนกูตัด skinhead ดีกว่า
อืมเป็นไง
คือผมเคยโดนครูหน้าโรงเรียนนะครับตอนม.2ครูคนเดียวกันไหม
เหมือนกัน เออขอตัวย่อดิ
ปชปช
ปชปชปช
ปชคนเดียวกันเลย
ปชปช
ตอนมต้นนะคือผมยาวใช่ป่ะแล้วทีนี้โดนครูคนนี้แหละหน้าโรงเรียนตอนเช้าเขาตัดผมกูมาแบบตัดแหว่งเลยเว้ยแบบจับอย่างนี้เลยจับอย่างนี้แล้วตัดเข้าไปลึกๆอ่ะ
อืม
ตัดแหว่งเลยใช่ป่ะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าออกไปตัดผมเดี๋ยวนี้เลยก็คือไม่ได้เข้าโรงเรียนก็คือต้องออกไปตัดผม
อือฮึ
ผมก็ไปตัดมารอบนึงเป็นรองทรงต่ำ
อ่าฮะ
สูตรเรา
สูตรเราลองส่งตามไว้บนไว้หน้า
ไว้บนไว้หน้า เดินกลับเข้ามาใหม่เขาบอกยังไม่ได้ ไปรอบสองอ่ะ
มอะไรเนี่ยตอนนี้มสามป่ะ
ขึ้น เออก็ skin
อ๋อก็พร้อมที่กูโดนถอนผมแหละ
วัน เออแล้วก็ไปตัดเป็นรองทรงกลางมาฮะเขาบอกไม่ได้แล้วทีนี้ก็เลยตัด
อืม
skinhead แม่งเลย
อืม
แบบประชดอะ
ประชด
ตัด skinhead เพราะ skinhead คือหัวโล้นเลยใช่ไหม
เขาว่าไง
สรุป <laughs> เดินกลับเข้ามาแม่งตบหัวกูเพี้ยแม่งตบแม่งหัว skinhead อะ
ตบไหมอ่ะก็ผมสั้นแล้วอ่ะ
เออกูก็ถามแบบเนี้ย <laughs> กูก็ถามแบบเนี้ยถามว่าเอ้าก็นี่ไงตัดผมแบบ ไถหัวมาแล้วเนี่ยตบทำไมแม่งบอกรู้เปล่าว่าห้ามตัด skinhead เขาบอกว่าตัด skinhead อ่ะคือเด็กเกเรสรุปก็คือโดนตบหัวไปหนึ่งเพี้ยแล้วก็ไปตัดผมมา3 รอบ
อืม
ก็ยังไม่ถูกใจ
อืม
ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่คุ้มไอ้เหี้ย
เออเจ็บด้วยเพราะมันเข้าหนังหัว
เสียงเป็นไงวะตอนนั้นอะ
<laughs> แบบเพี้ยแล้วแม่งตบแต่ครูคนนั้นก็ใช้ได้เขาก็ดุดี ตอนมปลายโดน หักคุณลักษณะ400กว่าคะแนน
เขามีเต็มร้อยไม่ใช่วะ
กูโดนลบ
มึงโดนยังไง400
400มึงจำตอนมปลายที่มันมาเป็นแผ่นได้ไหมหรือมึงไม่โดนกูก็ไม่รู้ไง
กูโอ้ยกูก็ตกอยู่กับมึงอ่ะ
คือเขาจะมาเป็นแผ่นแล้วเขาจะเป็นชื่อใช่ป่ะว่าแบบ
อืมเออใช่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 
ห้องนี้ห้องนี้ชื่อคนห้องนี้ห้องนี้ห้องนั้นติดกี่คะแนนใช่ป่ะ
อืม
ก็คือชื่อกูอะ จักรอะสี่หน้า
อืม อ๋อมันจะเรียงเป็นแบบ5คะแนนที 5คะแนนชื่อ
ใช่ ลบ 5ลบ10ลบ5ลบ10ก็คือโดนไป425
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับแต่ก็ยังมาถึงจุดนี้ได้นะ
จุดที่ว่า
ทุกคนทิ้งไปหมดเลย
ทุกคนทิ้งไปหมดเลย
ไอ้พูดอะไรกันวะ หลังกล้องว่าไงกันบ้างครับ
ดี
หลังกล้องว่าไงกันบ้างครับ
อยากเล็มหน้าม้าให้
พอลลี่ครับขอโทรศัพท์มาเปิดแฟลชข้างหลังหน่อย อยากเห็นผมข้างหลัง
ไอ้นี่เอาปิดหูอย่างนี้ไว้นะ ไอเนี่ยปิดหูอย่างนี้ไว้
เออ นั่นแหละโอ้ยทราบดีโต้กูถึงไม่ตัดไงเพื่อน
messy messy fluffy fluffy เลยนะ
อืมนั่นแหละ แปลว่าอะไร
โอ้โหอันนี้เจ็บว่ะ มันดึงรั้งอ่ะมันฉุดรั้งอ่ะ เออแต่กูวันนั้นกูลืมบอกเว้ย
อืม
กูจะเล่า ว่ากูค่อนข้างตกใจวันนั้นอ่ะ
ทำไม
คือมีวันหนึ่งเราจะไปทำงานเนี่ยตอนประมาณ 5:50ใช่ไหม
อืม
คือมันจะมืดจัดเลยมึงเลี้ยวซ้ายออกไปตรงเนี้ยมึงเห็นไหมว่ามันจะไอตรงบ้านที่เป็นบ้านร้างอ่ะ
อ่า
แล้วมันจะมีวันมันก็ไม่ใช่มีวันหนึ่งอ่ะมันก็แทบทุกวันอ่ะที่กูจะหลังสุดใช่ไหม
อืม
เพราะว่ากูเร็วไงกูจะให้พวกมึงออกตัวก่อน
อ่า
กูขับผ่านเว้ยแม่งมีคนเลอใส่กู
กูนึกว่าจะเล่าเรื่องผี
ไม่ก็ไอ้เหี้ยมันเหมือนจะเป็นเรื่องผีไง
อ๋อไม่แบบได้ยินเสียงแปลก
คือ กูอ่ะไม่รู้ว่าเขาเลอหรือมันเป็นเสียงแบบอย่างเงี้ยจริงๆบ้านหลังนั้นเลยแล้วกูก็แบบกูเกือบล้มอ่ะเนาะกูตกใจแล้วกูก็แบบเฮ้ยก็คือแม่งเป็นเสียงแบบเบลออย่างเงี้ยแบบเบลอ
ๆอืม
เมาปะ
สับไข่วะนะ
อ้วก
แล้วกูก็ตกใจจัดแล้วกูก็คิดแล้วกูก็หันไปมองฮะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอทุกวันตอนเช้าอ่ะที่แบบออกก่อนอ่ะ
อืม
กูก็จะออกพร้อมพวกมึงใช่ไหม
อืม
แล้วกูจะมองเลยว่าแบบ
มีใครปะวะ
แม่งมัน มีคนอยู่ไหมหรือ
เออ
มันไม่มีหรือยังไงสรุปมันก็คือมันไม่มีใครอยู่ไม่ใช่หรอเออ
มันเป็นบ้านร้าง
แล้วมันใกล้มากนะเว้ยเพราะว่า เออกูโดน ตบแบบนี้แหละปชคือเราอยู่บนฟุตบาทใช่ไหม
อืม
มันใกล้กับรั้วเขามากใช่ปะคือมันเลอใส่แบบแม่งยังกับยืนอยู่หน้ารั้วแล้ววันนั้นกูไม่เห็นไง คือกูก็ไม่รู้ไงว่าแบบแม่งใครแม่งเลอหรือเหี้ยอะไรหรือไปทำเสียงอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
เอาประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
แล้วคือไม่เห็นตัวคนใช่ไหม
ไม่เห็น ออกมาเป็นไงบ้างวะเนี่ย
เอาประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเอา
แล้วกูต้องเซ็ตไหมเนี่ย
รู้ไหมทำไมกูหยุด
ทำไม
เมื่อกี้ที่มึงขยับหัวเงี้ยเงี้ยเงี้ยพลาดไปอันหนึ่งกูพอละ นี่แม่งหนาเลย เดี๋ยวเซ็ต เอาโอ้โหไอ้โต้มึงจะต้องพึมจุย
ไหนสะบัดหัวที่สะบัดหัว
สะบัดหัวสะบัดหัว
มันได้ยินไหม
น
เย้
หน้าม้าขอตรงๆได้ไหมอ่ะ
ี่
ได้
เฮ้ย
หน้าม้าขอแบบตรงอ่ะไม่เอาซอยอ่ะ
มาด้านใน
ขอดูฝั่งขวาหน่อย
โอเค
ส่องไฟให้หน่อยด้านนี้
เฮ้ยหนังตา
<laughs>
ได้ไหม
เสยเสยสะบัดสะบัดดิ
นี่แมทมอลทีสนี่
เออแมทนี่หว่า
ได้ยังอ้าว ได้ยัง
เอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้น
คุณทุยด้านข้างเหรอ
เอ๊ะ
ไม่เดี๋ยวมันเป็น
เดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้หูแก้ได้อยู่แล้วเนี่ย
เอาขึ้นไปดูกระจกข้างบนเอาไป
ตัด
ถึงเวลาครับผมเวลาดูว่า ผลิตผลของเพื่อนเรามันเป็นยังไงเปิดร้านได้หรือไม่ไปดู
พร้อมกันเลยไอ้เหี้ยหน้ากระจก
เฮ้ยก็ไม่แย่นี่หว่าเฮ้ยดีเลย มีตรงนี้นิดนึงที่เนี่ย นะจะมีตรงนี้นิดนึงที่มันเงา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 ออกมา ข้างหลังมองไม่เห็นมึงอาจจะซ่อนอะไรไว้ข้างหลังก็ได้ใครจะไปรู้ ของมึงอะ
ของกูมันกูชอบเลยมันแฟชั่นแต่จริงๆมันเนี่ยมันต้องเนี่ยจอนมาอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นที่ผมกูเองแหละเพราะว่าผมกู
เฮ้ย ฝั่งนี้แม่งยาวไปเหรอวะ
ตรงไง ถือดิกูว่ากูต้องลองแว็กว่ะ
ต้องแว็กของมึงอ่ะ ประมาณนี้
ยังไงอะ ยังไงอะ
จับลอนอะจับลอนอะ เหมือนจับลอนอะอุ้ยเหี้ยตีนมือมึงต้องเปียกด้วยดิ
เอาจริงไหม
จริงๆมันต้องสเปรย์ผมด้วยนิดนึง จริงๆผมมึงต้องเปียกแบบหมาดๆหลังสระผมเลยเฮ้ยมึงเริ่มญี่ปุ่นแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันซิ่งอยู่นะเนี่ย
มันญี่ปุ่นอยู่อ่ะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
แล้วมันก็ต้องมีไดมาแบบ
อุ้ยเฮียได้ว่ะน็อตได้ว่ะ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นถูกอีดอกถูก
หรือว่ามันต้องสั้นอีกวะ
เฮ้ยกูว่าเนี่ยโอเคแล้ว อาจจะต้องบางอีกอาจจะไม่สั้นแต่อาจจะต้องบางอีก เธอต้องกรรไกรซอยเยอะๆ
เฮ้ยข้างๆอ่ะเฟี้ยวเลยว่ะ
ไอ้แค่กูขอข้างในหน่อยดิไหนๆทำเลย
ข้างในเลยวะ
แบบข้างในของมึงมันยังตรงเกินอยู่เพราะมันไม่เปียก เอาคุณท็อปจิรายุทธสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงโดนด้วย
โอ้ยเขาจำกูไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยโคตรเหมือนอะ
โดนไม่ได้กู จับจับลอนดิจับลอนดิ
แล้วมึงคิดดูตื่นตีสี่กูจะได้เซตตอนไหนกูก็ไม่ได้เซตกูก็คงไปน่ารักน่ารักอะ
มั่วๆได้อยู่มั้งทรงมึงอะ
เซ็ตไว้หน่อย
ร้อนหน่อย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 ทนหน่อย นี่
นะ
ซื้อบิตคอยน์ ในกล้องเป็นไงอะ
ไม่รู้อ่ะ 35 ดอลก็ไม่ได้แพงนะ ที่จริงอ่ะ มันเหมือนคนไม่อาบน้ำอ่ะเพื่อน
เอาประมาณนี้แล้วกันทรงผมของพวกเราวันนี้ ถือว่าไม่แย่สำหรับครั้งแรก ถือว่าไม่แย่สำหรับครั้งแรก
แย่สำหรับครั้งแรก ก็เทอยู่
ยังไงวะไอ้เหี้ยว่าไม่ต้องตั้งใจเซตก่อนเนี่ย
กูตัดอีกทีขากลับแล้วกัน ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะว่าจะไปตัดที่ร้านหรือจะให้เพื่อนตัดให้
ถือว่าทำเป็นให้ดูเป็นวิทยาทานแล้วกัน ประมาณนี้
ลาก่อน
โชคดี อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วถ้าอยากให้ใครตัด skinhead อีกก็ เม้นมา เผื่อจะเป็นพลอยที่ได้ตัด skinhead หรือหญิง บ๊ายบาย